สวัสดีครับพ่อครัวอินดี้ครับทำกินแซ่บทำขายรวยครับ วันนี้จะพามาทำเมนูซี่โครง อบซอสแซ่บนะครับผม ซี่โครงเอาไปต้มให้สุกๆก่อนนะครับ จากนั้นเราไปปรุงรสชาติหมักซี่โครงกันครับ ผงชูรสนะครับใส่ตามชอบเลยนะครับ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะครับตาลทรายนะครับ น้ำมันหอยนะครับสองช้อนชาครับ ซีอิ๊วขาวสองช้อนชาครับ ซอสปรุงรสสองช้อนชาครับ จากนั้นก็พริกไทยนะครับ ใส่ลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับจากนั้นใส่ แป้งทอดกรอบนะครับ เอารสจืดที่ยังไม่ไม่ใช่รสปรุงสำเร็จนะครับ ใส่ลงไปครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับคลุกเคล้าเข้ากันแล้วจากนั้นเราก็เตรียมไปทอดกันเลยนะครับ ครับจากนั้นเรามาเตรียมทอดกันเลยนะครับน้ำมันร้อนแบบกลางๆนะครับไม่ต้องร้อนมากนะครับลงเลยนะครับ ครับผมทอดได้ที่แล้วนะครับเราก็ตักออกเลยนะครับ มาตักพักไว้นะครับพักให้สะเด็ดน้ำมันเดี๋ยวเรา เตรียมไป ผัดซอสกันต่อเลยนะครับ ครับเรามาผัดซอสแซ่บกันเลยนะครับน้ำมันลงครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กระเทียมสับครับ หอมแดงสับครับ คั่วกันนิดนึงนะครับ พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำเปล่าหรือน้ำซุปหกช้อนโต๊ะครับ เรามาปรุงรสชาติเลยนะครับ ผงชูรสครับ หนึ่งช้อนชานะครับ ใครชอบเยอะใส่เยอะนะครับ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะนะครับถ้าใครชอบหวานก็ใส่เพิ่มไปได้นะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับเพิ่มได้ตามชอบครับตามด้วยข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว เคี่ยวไปนิดนึงครับผม เคี่ยวให้เขา นวดลงไปหน่อยนะครับ เคี่ยวไปก่อนนะครับ เมื่อเคี่ยวได้ที่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เอาซี่โครงที่เราทอดพักไว้นะครับลงไปเลยนะครับ คลุกเลยนะครับ ให้เข้ากันนะครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราไปตักใส่จานเลยนะครับ จากนั้นเรามาลงจานเลยนะครับ ราดซอสที่เหลือนะครับ โรยด้วยต้นหอมและผักชีฝรั่งนะครับ พอประมาณนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆซี่โครง อบซอสแซ่บนะครับไปลองทำกันดูนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ